ครับพี่น้องครับไร่อรหันต์ครับแดดร่มลมแผ่วครับสามสิบกรกฎาคมสองห้าหกสามครับวันนี้เรามารีวิวถุงห่อฝรั่งไร่อรหันต์นะครับถุงห่อผลไม้นะครับห่อผลไม้ได้ทั้งหมดแหละไม่จำเป็นต้องฝรั่งนะครับเนาะเป็นถุงที่บังแสงนะครับมันจะมันจะเป็นถุงแบบทึบนะครับมันจะบังแสงนะครับทำให้ผลไม้ผิวสวยงามนะครับแล้วก็ตรงตรงมุมถุงนะครับเราจะทำรูไว้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องไปตัดให้เสียเวลา ถ้าน้ำเข้าน้ำก็จะไหลออกได้อย่างง่ายดายนะครับอ่ะเราไปดูการห่อฝรั่งกันครับวันนี้เราจะห่อฝรั่งครับมันห่อผลไม้ได้ทุกชนิดนะครับแต่วันนี้เราจะห่อฝรั่งกัน นี่คือฝรั่งนะครับเวลาห่อฝรั่งครับลูกก็ประมาณนี้แหละครับประมาณเท่านิ้วโป้งก็เริ่มห่อได้แล้วนะครับฝรั่งถ้าไม่ห่อในแมงวันทองเจาะแน่นอนนะครับอันนี้ฝรั่งที่เรากำลังห่อเป็นฝรั่งใหญ่นะครับพันธุ์เวียดนามนะครับให้แกะให้แกะปลายดอกออกก่อนนะครับปลายดอกกระจุกนี่ครับออกก่อนนะครับออกก่อนเราก็สังเกตได้ว่ามีเพี้ยไหมนะครับถ้าไม่มีเพี้ยก็ห่อได้นะครับถ้าฝรั่งมีสองลูกก็เราก็จะเลือกเอาแค่ลูกเดียวเพราะลูกมันใหญ่ถ้าเอาไว้สองลูกนี่ครับแน่นอนครับกิ่งจะหักนะครับอันนี้เราเด็ดทิ้งลูกหนึ่งแล้วนะครับห่อแค่ลูกเดียวถ้ามีเพลี้ยก็จะฉีดกันเพลี้ยก่อนนะครับอันนี้ไม่มีเพลี้ยครับก็สามารถห่อได้เลยนะครับห่อขึ้นไปเลยนะครับการห่อฝรั่งก็แน่นอนครับเราเวลามัดนะครับให้มัดชักกระตุกออกได้เนาะมันก็จะได้ง่ายตอนเก็บนะครับง่ายตอนเก็บนะครับ ครับการห่อฝรั่งก็ประมาณนี้ครับไม่ข้อดีก็คือแน่นอนครับไม่ต้องเอากระดาษมาห่ออีกรอบหนึ่งเหมือนสมัยก่อนนะครับไม่ต้องมาตัดตรงก้นถุงตรงนี้ครับเพราะมันมีรูไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเราซีลซีลไม่หมดซีลเว้นที่ไว้ให้น้ำไหลออกได้นะครับซีลแบบไหนประมาณไหนอย่างไรน้ำออกแบบไหนนะครับไปเราพาไปดูกันนี่อ่าเนี่ยครับเห็นไหมครับน้ำจะไหลออกแบบไหนครับจะไหลออกตรงมุมถุงแบบนี้ครับเราไม่ต้องไปตัดให้มันยากเนาะแล้วก็มันจะเป็นรูเล็กๆครับนะรอยซีลนะครับงั้นแมลงจะไต่เข้าไปไม่ได้ครับมันก็จะปลอดเรื่องของแมลงโดยเฉพาะแมงวันทองนะครับถุงห่อผลไม้นะครับ ครับถุงห่อผลไม้ไร่อรหันต์นะนะครับก็อ่าหนึ่งแพ็คมีห้าห่อนะครับหนึ่งแพ็คมีห้าห่อนะครับหนึ่งแพ็คมีห้าห่อ หนึ่งแพ็คจะมีห้าห่อนะครับอ่าสี่ร้อยยี่สิบห้าใบนะครับ หนึ่งแพ็คจะสองร้อยห้าสิบบาท หนึ่งแพ็คมีห้าห่อหนึ่งห่อมีแปดสิบห้าใบนะครับหนึ่งห่อห้าสิบบาทนะครับค่าส่งก็ตามจริงนะครับถ้าเอาเยอะมันก็อ่าใส่กล่องใหญ่น้ำหนักเยอะค่าส่งก็จะเยอะนะครับถ้าเอาแค่แพ็คเดียวเนี่ยครับแพ็คเดียวเนี่ยมันสามารถไปได้ในกล่องไซส์ S ครับของเคอรี่ค่าส่งก็แปดสิบห้าบาทนะครับแล้วแต่ว่าเราเอาเยอะเอาน้อยขนาดไหนนะครับค่าส่งก็ตามนั้นนะครับสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับศูนย์ แปด เจ็ด สอง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม เก้า นะครับ รับทุกสายโทรกลับทุก missed call นะครับหรือไม่ก็ติดต่อมาทางไลน์นะครับไลน์เนี่ยให้เข้าไปที่ Facebook ของไร่อรหันต์นะครับ ผมก็จะบอกไว้อยู่ว่าถ้า add ไลน์ไร่อรหันต์ใช้ คิว อาร์ code นี้นะครับนะครับ แล้วก็ไป save เอา คิว อาร์ code เนาะแล้วก็ add เพื่อนกันมาทางไลน์โดยใช้ คิว อาร์ code นั้นนะครับ ถุงห่อผลไม้ไร่อรหันต์นะครับหนึ่งแพ็คมี ห้าห่อนะครับสองร้อยห้าสิบ บาท หนึ่งห่อก็มี แปดสิบห้า ใบนะครับ ก็ หนึ่งห่อห้าสิบ บาทนะครับ ค่าส่งตามจริงนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ